ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Aiingfah Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งตลาดนัดมือสองกันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดปัฐวิกรณ์สมาชิกที่เราจะมาช้อปปิ้งด้วยกันในวันนี้นะคะ ก็ได้แก่ จึง น้องพรมครับขาประจำนะคะ พี่แนนค่ะ แล้วก็วันนี้มีพี่มดมาด้วยค่ะสำหรับที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะคะเขาก็จะมีทั้งหมด 2 โครงการนะคะ ทุกคนก็จะมีโครงการใหม่แล้วก็โครงการเก่านะคะ ตอนนี้เรามาเดินกันที่โครงการใหม่ก่อนนะคะค่าจอดรถยนต์ก็จะอยู่ที่ 30 บาทนะคะ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์10 บาทนะทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็จอดรถเรียบร้อย เดี๋ยวเราลงไปดูกันว่าจะมีของอะไรให้เราช้อปปิ้งบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมีงบประมาณอยู่ 1,000 บาทนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่าแบงค์พันหนึ่งใบกับตลาดนัดปัฐวิกรณ์นะคะ เราจะได้อะไรกลับไปบ้าง ไปดูกันจ้า นี้เราก็เดินเข้ามาในโครงการนะคะ ตัวโครงการใหม่เขาก็จะเป็นโดมแบบนี้นะทุกคน แล้วเขาจะมีเสื้อผ้าเยอะมาก มีแบบซอกซอยต่างๆนะคะ นู่นพี่มด เสื้อผ้ามือสองญี่ปุ่น10 บาท 4 ใบร้อย ใบละ30ว่ามันน่ารักอยู่นะ นี่ตอนนี้เราเจอกระโปรงนะคะ50 บาท วิตัวนี้มันจะดี น่ารักปะ วิน่ารักอยู่นะ น่ารักไหม50 บาททุกคน น่ารักมาก ใส่ได้ไหมอ่ะ วิน่ารักนะเนี่ย
มันคงจะได้เป็นร้อยตัวแบบนะ
น่ารักมาก อ่ะตัวนี้ อันนี้น่ารักมาก ผ้าแบบดีด้วยนะ50 บาท ลองดูก่อนว่าใส่ได้หรือเปล่า กำลังจะเสียตังค์แล้วค่ะ ยังเดินไม่ถึงไหนเลย เดินมาประมาณ2 ล้านเสียตังค์แล้ว เอวใส่ได้พอดีเลย โอเคเคาะ2 ตัวค่ะร้านนี้100 บาทนะคะ เพราะว่ากระโปรงตัวละ50 บาท เดี๋ยวเราจ่ายตังค์ก่อน
นี่เดี๋ยวจะเดินไปดูตรงโน้นมันเป็นแบบเสื้อผ้าแบบ
โอเค เอ้ย นี่ไงพวกแบบว่า แบรนด์เนมญี่ปุ่นมือสอง H&M Uniqlo Muji นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเข้ามาดูกระเป๋ากันนะคะ อันนี้มันก็จะเหมือนเป็นแบบรวมศูนย์รวมกระเป๋านะทุกคนประมาณ 30-40 บาท เดี๋ยวไปดูกัน
ตัวเองจะใกล้ถึงเลย
คัดมาแล้วนะข้างล่างเราก็สามารถแบบรื้อได้ แต่เราลองดูอันที่แขวนข้างบนแล้วกันนะคะ อุ้ยอันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้150 บาท อ๋อข้างบนเขาก็จะมีหลายราคา พี่มดได้แล้วเหรอ
พี่ว่าได้ชุดอันนี้
อุ้ยพี่แนนกระเป๋าสีม่วง ม่วงเลยอ่ะเอ้ยน่ารักเลย
เออน่ารักนะอันนี้น่ารักนะ
เท่าไหร่เนี่ย ไม่มีราคา ราคาอยู่ไหน
ค่ะเขาดิ
นี่ อุ้ยน่ารัก
แบบไปแบบ one day trip อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันยังดูดีอยู่เลยนะพี่แนนว่า
เออ one day trip อะไรอย่างเงี้ย
ดีเลยอ่ะ
300 พันบาท
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในโซนของเสื้อฮาวายนะคะทุกคนนี่ค่ะ ตัวจริงเรื่องฮาวายนะคะ
ฮ่าฮ่า
<laughs> นี่ เยอะมาก อันนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ครับ เออ
เขาได้บอกราคาปะ
เขาไม่ได้เขาบอกว่าลองลองแล้วกรุณาติดกระดุมด้วย
ลองแล้วกรุณาติดกระดุมด้วย 300-500 อ๋อถ้าราวนี้นะคะ จะอยู่ที่ 300-500 อันนี้ตัวละ 40 3 ตัว 100ยังไงคะ
ใส่ข้างหลังน่ารัก
เอ้ย 40 บาท
นี่คุณคือเราใส่ไปนี่ได้นะพวกแบบ
พี่แนนใส่ได้ปะ หนูว่าใส่ได้
ไอ้นี่อยู่นะ
ใช่ไหม
น่าจะใส่คลุมมาได้
เออ แล้วก็กันโด่งกันแดดอะเนาะ
ใช่เอาไว้กันดงกันแดดอะเนาะ
แล้วก็เอาไว้อะไรอีก
แล้วก็ยูวกันยูวงยูวีอะเนาะ
เออ แล้วก็เป็นน้องมงน้องม่วงอะเนาะ
น้องมงน้องมงเอาแต่ว่า แอะแอะ
อุ้ยไหนดูสิไหนขอดูน้องเขาแอะแอะ
แอะแอะ แอะแอะ
ปึ๊บน้องเขาแอะนิดนึง
แอะแอะนิดนึง
แต่ว่าน้องเขาก็มือสอง
แต่ภาษาเราก็เก็บไปก่อน
<laughs> เพราะว่าน้องเขาแอะแอะเหรอ ได้แล้วค่ะ อันนี้กอง3ตัว 100นะคะ เราก็แบบมาลื้อๆได้เลย อ่ะได้ไปแล้วนู่นค่ะ3ตัว นี่ค่ะ ร้านนี้เขาจะขายเป็นกิโลนะทุกคน
ไทยแบบไทยคุณหมดไทยคุณอิงนะคะตรงเนี้ยค่ะ
กิโลละ 80 บาท
ไม่น่าจะมีไทยเรา
นี่เราก็ต้อง
อันนี้คุณว่าจะไปเที่ยวประเทศอะไรคะ
อุ้ย เกาหลีไหมล่ะ
ใส่ไปใส่ไปที่ทำงานไม่ไหวนะแต่เที่ยวนะ
เกาหลีไหมล่ะ เราต้องปีนขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้เราก็สามารถแบบรื้อได้เลย หรือว่าไม่ก็ปีนขึ้นไปแบบนั้นนะคะทุกคน
ไม่ใช่ค่ะ
เขาก็คือรื้อกันแบบเป็นจริงเป็นจังมาก
หมดยังไง น้องอิงยังไง
อุ้ยอันนี้น่ารักอยู่นะเนี่ย ตัวนี้ไหม
แกเราก็
วินเทจไหม
วินเทจแล้วพ่อค้าก็คือ
ชอบอ่ะ <laughs> พี่มดดูตัวไหนไว้
ขึ้นไปสิ
อันนี้เหรอ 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 อันนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนกองผ้านะคะ โลละ80นะทุกคน เราก็มาลื้อได้เลย นี่แบบมาลื้อดูดีๆ ก็แบบเจอของดีๆเยอะอยู่นะ หรือค่ะ ยังไง พี่แนนใส่ได้ปะ
แต่เขาเลอะนิดนึงอ่ะ
ก็ต้องไปซักนิดนึง แต่หนูว่าใส่ได้หนูว่าใส่ได้
ว่ามันใส่ได้ปะ
มันยืด
พูดปะ
ได้
เอาไปดิ
เออ เลิศ5 โล
ชิบหายแล้ว
<laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปรื้อในโซนเสื้อผ้ามือสองญี่ปุ่นนะคะ โซนนี้จะตัวละ10 บาทนะทุกคน อันนี้จะเป็นโซนที่ตัวละ10 บาท
10 บาทเต้าอั้น
10 บาทเต้าอั้น ตัวละนะอันเนี้ย โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนแบบเสื้อสูท blazer ต่างๆนะ ที่เขาแบบเหมือนคัดมาแล้ว ราคาก็จะตามไม้นะทุกคนแต่ละตัวมันจะไม่เท่ากันนะคะ เยอะมากแล้วข้างๆก็คือจะเป็นกองเสื้อผ้าญี่ปุ่นตัวละ10 บาท อุ้ยเหมือนจะได้ ยังไง พรม200เอาไปเถอะ จริง
ไหนครับส่องกระจกหน่อย
ไหนดูดิ ใส่ได้เนาะ พรมเอาไปเลย คือ ต้องบอกว่าตาดีได้ตาร้ายเสียนะทุกคน เพราะว่า ถ้าสมมติเราเลือกไปแล้วเจอแบบดีๆอย่างเงี้ยเราก็คือได้ไปเลยนะคะในราคาตัวละ10 บาทเท่านั้น แต่ว่ามันก็ต้องเลือกนะคะ เราก็เลยต้องขึ้นมาข้างบน อุ๊ย ตัวนี้ยังไง เหมือนจะน่ารัก แบบ feel ญี่ปุ่น ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบเสื้อผ้าญี่ปุ่นนะคะ ตัวละ10 บาททุกตัวนะทุกคน น่ารักปะ <laughs> เสื้อลายสก๊อตเขาเยอะมากเลยอะทุกคน อุ้ยตัวนี้เหมือนจะน่ารัก ได้แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ไม่รู้ว่าหยิบมาทั้งหมดกี่ตัว เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กัน ตอนนี้เราก็ออกมาจากกองผ้าภูเขานะคะ เสื้อผ้าญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เมื่อกี้นะคะ ใช้ตังค์ไปทั้งหมด 50 บาทนะคะ ก็คือเราได้มา 5 ตัวเนาะ ตัวละ 10 บาท <sighs> ร้อนมาก คืออยู่บนนั้นอ่ะ มันร้อนนะ แต่เขาก็มีพัดลมให้นะคะ ทุกคน แต่ว่ามันก็ร้อนนะ คืออากาศมันอบอ้าวอะไรเงี้ย ก็แนะนำนะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาแบบขุดคุยหรือว่ารื้อผ้าที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ ให้แต่งตัวแบบ สบายๆแล้วทุกคนคือวันนี้เราก็แบบเลือกใส่เสื้อที่มันแบบระบายอากาศอะไรอย่างเงี้ยโอเคตอนนี้เราก็ออกมาโซนที่เป็นแบบว่าผ้าที่เขาคัดมาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองคัดๆดูกันว่าจะได้อะไรไปอีกไหมโซนนี้40 บาทนะคะ3ตัวร้อยก็จะเป็นโซนแบบเสื้อยีนนะทุกคน ได้นะ น่ารักดีออกนี้ จะเป็นโซนเสื้อเชิ้ตตัวละ20 บาทนะคะ อุ้ยเสื้อยังดีอยู่เลย20 บาท โซนนี้ก็จะเป็นเสื้อ คือของเยอะมากทุกคน เยอะแบบเดินไม่หมดเลยนะคะ พักครึ่งกันก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวเราจะหาอะไรกินกันก่อน ซึ่งในตลาดเขาก็จะมีโซนที่เป็นศูนย์อาหารอยู่นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าว แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาหาซื้อเสื้อผ้ากันต่อ ก็ได้ข้าวมันไก่ ร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อน นี่นะคะ แนะนำร้านล้นตู้นะทุกคน เซลล์150ทั้งร้าน ก็สำหรับคนที่อยากมาดูเสื้อผ้าที่แบบว่าเขาคัดมาแล้วอะไรเงี้ย ก็มาดูที่ร้านนี้ได้นะคะ ร้านล้นตู้นะทุกคน นี่150นะคะ กางเกง นี่ก็150เหมือนกันทุกคน 2ตัวนี้นะคะ ตัวละ150คือผ้าดีมาก อันนี้เป็นของโปโล เจอกางเกงตัวนี้นะคะ ก็คือร้านเนี้ย150ทั้งร้านนะคะ ยกเว้นแบบสูทตรงนี้นะ ที่จะแบบราคา 300-400 แต่เดี๋ยวเราจะลองกางเกงก่อนว่าเราจะใส่ได้หรือเปล่า อุ้ยได้ ได้เพราะมีกางเกงข้างในอีกตัวหนึ่ง ไปไหม150อันนี้คือมีกางเกงข้างในอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เราได้มาแล้ว2ตัว ได้เสื้อมา1ตัว แล้วก็ได้กางเกงตัวหนึ่งนะคะ ก็300บาท ไปต่อค่ะ ร้านต่อไปนะทุกคน อยู่ติดกับร้านล้นตู้เลยนะคะ อันนี้ก็100ทั้งราวนะคะ จะเป็น feel แบบเดรสต่างๆ อุ้ย เดรสแบบสไตล์ญี่ปุ่นยี่ใจ อุ้ยน่ารักอยู่นะทุกคน100บาท ยังไง250มันต้องเข้าแล้วไหมอ่ะ ร้านนี้นะทุกคน ของเขาแบบคัดมาแล้ว กระโปรงกระเป๋าต่างๆ ราคาอาจจะแบบอัพขึ้นมานิดนึง แต่ว่า ของเขาก็กูด ดีอยู่นะ นี่ใบนี้น่ารัก เป็น feel แบบถือๆแบบนี้นะคะ อันนี้ใบละ 80 บาท ต้องโดนละ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่โครงการเก่านะคะ
ขับรถมาคือไงหรือว่า
นี่ อันนี้ก็คือเราจะเดินแบบเลาะคลองมาแบบนี้เนาะ สังเกตว่ามันจะแบบเขาก็จะเดินเข้ามากันเยอะๆนะทุกคน โอเค ตอนนี้เรามาถึงอีกโครงการหนึ่งแล้วนะคะ ฝั่งนี้น่าจะเป็นโครงการเก่าหรือเปล่า เราคิดว่านะ จะมีแบบรองเท้าของใช้อะไรต่างๆนะคะ เยอะมาก เหมือนแบบเป็นโซนเบ็ดเตล็ด อันนี้เราอยู่กันที่ร้านเฮียเมาเจ๊พรนะคะ นี่
สวัสดีแก่เพื่อนหมอลำค่ะ
โอเคเลย ตรงนี้เขาก็จะมีเสื้อผ้าแบบว่า <laughs> ที่เขาคัดมาแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 50 บาท 40-50 บาท ก็ลองมาเลือกดูนะทุกคน ของเยอะมาก อันนี้เอวเท่าไหร่ แต่ว่าผ้ายังดีอยู่ ใส่ทำงานได้ แต่อันนี้น่ารักดี อันนี้ไปใส่กับเสื้อยืดได้
น่ารัก
น่ารักไหม ร้อน ตัวนี้ก็จะมีกระโปรงยีนกางเกงยีนเยอะนะทุกคน เนี่ยเป็นร้านแบบกางเกงยีนทั้งนั้นเลยนะ 80 100อะไรประมาณนี้นะคะ ได้กางเกงมา1ตัว ตัวนี้ 80 บาทนะคะ ได้ไหม อันนี้นะคะเป็นร้านรองเท้ามือสองราคา 99 บาทนะคะ คนเยอะมาก ตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับไปที่โครงการใหม่นะคะ เพราะว่าเราจอดรถไว้ที่โครงการใหม่เนาะ โอเค ก็คือมันไม่ไกลกันนะคะ แค่เดินแบบเลาะคลองไปนิดเดียวก็ถึงเลยเนาะ ฝนก็กำลังจะตกแล้ว <laughs> เป็นยังไงบ้างคะสภาพ
ก็3 ชั่วโมง ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลย
ขาก็ลอย
ไม่หล่อย
ขาก็ลอย
เดินได้อีกวัน4 ชั่วโมง
โอ้ไม่ไหวแล้ว
แต่ไม่ใช่วันนี้นะ
สำหรับวันนี้เราก็ใช้เงินเกินงบไปนะคะทุกคน เกินไป 80 บาท วันนี้เราใช้ไป 1,080 บาทนะคะ ไม่ใช่เพราะว่าของแพงนะ แต่ว่าของมันเยอะนะคะ แล้วเราก็แบบช็อปเพลินมากๆนะคะ ตอนนี้เราก็เอาเสื้อผ้าไปซักทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง try on ให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่าเสื้อผ้าที่เราช้อปปิ้งมาจากตลาดปัฐวิกรณ์เนี่ย พอเอามา mix and match แล้วนะคะ จะออกมาได้ทั้งหมดกี่ลุค โอเค ไปดูกันเลย